เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้วก็คือกรณีว่าไปเติมสวยเติมหล่อแล้วปรากฏว่ามันมีผลกระทบเกิดขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ผลข้างเคียงที่ไม่คาดคิดเนี่ยนะครับสาวประเภทสองเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันแล้วก็เป็นนางแบบด้วย
อ๋อ
รับงานอยู่ต่างประเทศก็จะมีรายได้จำนวนหนึ่งนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ก็อยากจะให้ตัวเองดูดีมากขึ้นเสริมบุคลิกไง
เพื่อเพิ่มงาน
ถูกต้องตัดสินใจไปฉีดโบท็อกซ์
ค่ะ
ฉีดโบท็อกซ์ก็เพื่ออะไรบ้างล่ะบางทีเราอาจจะเพิ่มความตึงบนใบหน้าถูกไหมแล้วก็
อาอันนี้ดิฉันไม่ทราบ
อาจจะลดบริเวณโอ้คุณไม่ต้องยิ้มโชว์ขนาดนั้นก็ได้ครับเพราะว่าเห็นริ้วรอยชัดเจนมากช่วงของประสบการณ์ชีวิตมันชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยคือเขาไปฉีดโบท็อกซ์พอฉีดเสร็จปุ๊บปรากฏว่ากลับมาเอ๊ะทำไมหน้ามันตึงคือปกติเนี่ยถ้าจะฉีดเพื่อให้มันดูลดริ้วรอยเนี่ยมันไม่น่าจะตึงขนาดนั้นนี่ตึงมากตึงถึงขั้นว่าปากเริ่มเบี้ยว
อ๋อ <chuckles> อืม เออ อ้าว
ก็เลยนำกล่องดีที่ว่าเธอเนี่ยขอกล่องกับขวดเนี่ยเก็บเอาไว้
ค่ะ
รีบนำไปแจ้งเลยบอกว่าเนี่ยพอไปฉีดมาเนี่ยแล้วเอ้าจริงๆมันต้องฉีดร้อยยูนิตนี่แต่นี่ฉีดให้แค่ห้าสิบยูนิตคือเหมือนแบ่งฉีด
อืม ค่ะ อา
เป็นห่วงว่ามันได้คุณภาพหรือเปล่ามีมาตรฐานหรือเปล่าแล้วหน้าของเธอถ้าเกิดเสียโฉมขึ้นมากระทบแน่นอนกับงานที่เธอทำรายได้ที่เธอรับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะนายมิเชลวีเฮ่ครับอายุสามสิบห้าปีเป็นสาวประเภทสองอาชีพเป็นนางแบบอยู่ต่างประเทศแล้วก็เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันร้องเรียนกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่เธอเนี่ยไปฉีดโบท็อกซ์กับสถานเสริมความงามชื่อดังเพราะว่าเห็นว่าที่นี่เขาก็มีชื่อเสียงนะมีดารานักแสดงเซเลบคนดังเนี่ยไปใช้บริการกันเยอะเสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ อืม ๆ ค่ะ ค่ะ อืม
แปดพัน บาท
อ๋อ ก็เลยไว้ใจ
เธอก็ไปฉีดแปดพัน
อืม
บาทอาจจะราคาไม่ได้สูงมากด้วย
อืม ค่ะ
หลังจากฉีดเสร็จแล้วเธอบอกว่าก็ขอกล่องแล้วก็ขวดโบท็อกซ์เนี่ยกลับมาด้วยพอมาถึงบ้านก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหน้ามันตึงแล้วก็มันเจ็บเจ็บแสบๆเหมือนปากจะเบี้ยวก็เลยนำกล่องและขวดโบท็อกซ์ที่ฉีดเนี่ยไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของอย.พบว่าผลิตภัณฑ์โบท็อกซ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศต้องมีขนาดร้อยยูนิตแต่ว่าที่เธอฉีดไปเนี่ยมันมีขนาดแค่ห้าสิบยูนิตเท่านั้น
ค่ะ
ก็เลยกลัวว่าจะเป็นโบท็อกซ์ที่ไม่มีคุณภาพและอาจกระทบต่อใบหน้าแล้วก็อาชีพนางแบบที่เธอทำเลยไปแจ้งความกับตำรวจภูธรแม่ปิงและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เพื่อจะขอให้เข้ามาช่วยตรวจสอบว่าโบท็อกซ์นี้นำเข้ามาถูกต้องหรือไม่เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยครับ
อืม
ตอนนี้เวลาพูดปากข้างซ้ายเนี่ยค่ะมันรู้สึกว่ามันเบี้ยวค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะไม่น่าจะถูกต้องนะคะตัวนี้เลยก็อยากจะให้ตรวจสอบ ใช้ครั้งแรกเนี่ยนะคะเอ่อช่วงฉีดมาช่วงบ่าย พอช่วงหัวค่ำปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเจ็บหน้านะคะในวันที่สองเนี่ยวันที่ไปแจ้งความนะคะดิฉันเจ็บหน้ามากไม่สามารถแต่งหน้าได้เลยนะคะวันนี้ก็ยังเจ็บอยู่แล้วก็ปากด้านซ้ายเนี่ยแต่ขอโทษด้วยวันนี้เปิดแมสไม่ได้ เวลาพูดเนี่ยมันเบี้ยวนะคะก็เลยรู้สึกว่ามัน ดิฉันฉีดเนี่ยก็ไม่ได้ฉีดกับหมอเถื่อน ฉีดกับคลินิกชื่อดังของเมืองไทยนะคะที่ว่าดิฉันเนี่ยก็ทำศัลยกรรมมาเยอะ แล้วก็ หลายล้านบาท แล้วก็ก็อยากได้สิ่งของที่ดีนะคะ เป็นผู้บริโภคก็อยากได้สิ่งของที่ดีกับตัวเอง แต่ว่า เจอแบบนี้เข้าไปเราก็ไม่รู้ว่า โบท็อกซ์ตัวนี้มันถูกต้องหรือเปล่า
คือเธอก็บอกว่าเธอเลือกแล้วนะ
ค่ะ
คลินิกเนี่ยก็เอาที่ไว้ใจได้มีการรับรองแล้วก็มีคนไปใช้บริการเยอะถูกต้อง
อืมอืม
แต่ทีนี้สิ่งที่เธอกังวลก็คือโบท็อกซ์ที่ฉีดเนี่ยมันจะมีคุณภาพหรือเปล่าทำไมเธอถึงแสบหรือว่าปวดแสบปวดร้อน แล้วก็รู้สึกว่าพูดแล้วปากมันเบี้ยว
อา คืออยากให้ไปดูที่ตัวผลิตภัณฑ์
หรือว่ายังไงก็ต้องชี้แจงแหละว่าเอ๊ะตกลงแล้วเป็นที่ตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นที่ร่างกายเธอในการรับสารเคมีเหล่านี้เข้าไปแล้วมันอาจจะมีการต่อต้านก็ต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะครับเพื่อความสบายใจด้านนายอิสรานานาวิชิตหัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคพร้อมกับคณะก็เดินทางไปตรวจสอบคลินิกดังกล่าวตั้งอยู่ชั้นสี่ห้างใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่เลยครับเบื้องต้นที่ไปตรวจก็คือไปตรวจความสะอาดมาตรฐานแล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าคลินิกนี้เนี่ยได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการและดำเนินการสถานพยาบาลจากสธเชียงใหม่หรือไม่รวมถึงเก็บตัวอย่างของโบท็อกซ์ที่ใช้ในคลินิกเนี่ยไปตรวจสอบด้วยเดี๋ยวหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
ค่ะ อืมๆ ค่ะ ค่ะ อืม